ครั้งนั้นมีพราหมณ์มาจากแคว้นต่างๆประมาณห้าร้อยรูป เข้ามาพักอาศัยทำธุระในนครสาวัตถี พวกพราหมณ์เหล่านั้นปรึกษากันว่า พระสมณโคดมนี้กล่าวว่าทุกวรรณะมีโอกาสเป็นผู้ประเสริฐได้เท่าเทียมกัน แต่พราหมณ์ยึดมั่นในคำสอนดั้งเดิมว่าพราหมณ์ประเสริฐเพียงวรรณะเดียว เพราะเกิดจากพระโอษฐ์ของพระพรหม ทำให้สามารถสาธยายมนต์ได้ ส่วนวรรณะอื่นไม่สามารถสาธยายมนต์ได้ ใครเนาะจะสามารถโต้ตอบกับพระสมณะโคดมในเรื่องนี้ได้ ปรึกษาหารือกันแล้วก็เห็นว่ามีพราหมณ์คนหนึ่ง น่าจะมีความสามารถเป็นเลิศในการเจรจาโต้ตอบ ผมจำชื่อไม่ได้ ถ้าใครจำชื่อได้ก็ คอมเมนต์มาด้วยนะครับ แนะนำมาด้วย ก็น่าจะมีความสามารถในการเจรจาโต้ตอบ พระพุทธเจ้าได้ พราหมณ์ก็เลยยกขโยงไปหาพราหมณ์ผู้นี้กันเพื่อขอให้เป็นผู้แทน ของพราหมณ์ของเหล่าพราหมณ์ในการไปโต้วาที แต่พราหมณ์ผู้นี้ก็ไม่ยอมโดยชี้แจงว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยกล่าวอย่างเป็นธรรมแล้ว แต่ว่าเหล่าพราหมณ์เนี่ยก็ยังยืนยันที่จะให้พราหมณ์ผู้นี้ต้องไปโต้วาทีโดยบอกว่า อย่ายอมแพ้โดยที่ยังไม่ได้รบ อ่ะ พราหมณ์ผู้นี้ก็ยอมไปพร้อมด้วยเหล่าพราหมณ์คณะใหญ่ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เมื่อพอไรเมื่อพอได้เข้าเฝ้าแล้วเนี่ย ก็ พราหมณ์ตัวแทนเนี่ยก็กราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ทรงคิดเห็นอย่างไร ในข้อที่พราหมณ์ทั้งหลายกล่าวว่าวรรณพราหมณ์เท่านั้น ที่ประเสริฐเพราะว่าเกิดจากพระโอษฐ์ของพระพรหม พระพุทธเจ้าตอบพระพุทธเจ้าตอบว่าอันที่จริงแล้วย่อมรู้กันดีว่า พราหมณ์ทั้งหลายล้วนคลอดออกมาจากโยนีของ นางพราหมณี แต่กลับตู่ว่าเกิดจากพระโอษฐ์ของพระพรหม แล้วจะมาอ้างเหตุนี้ว่าตนประเสริฐกว่ามนุษย์คนอื่นได้ยังไง แล้วได้ตรัสถึงประเพณีในแคว้นโยนกและแคว้นกัมโพชรวมทั้งชนบทอื่นๆที่มีคนเพียงสองวรรณะคือ ไอยะวรรณะนายกับบ่าวนะครับ ก็คือก็คือมีคนที่เป็นนายกับเป็นบ่าวนะครับ แล้วก็บ่าวก็อาจจะสลับไปเป็นนายได้นะครับพวกพราหมณ์เนี่ยจะเอาแต่ความพอใจของตนฝ่ายเดียว โดยมาอ้างว่าพวกตนประเสริฐกว่าวรรณะอื่นเนี่ย จะชอบด้วยเหตุผลอยู่เหรอ พราหมณ์ผู้นี้พราหมณ์ตัวแทนก็ยังยืนยันถ้อยคำเดิมว่า แม้เป็นเช่นนั้นพวกพราหมณ์ก็ยังถือว่าวรรณะพราหมณ์ประเสริฐที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสถามว่า ผู้ประพฤติชั่วทางกายวาจาใจเมื่อตายแล้วก็เข้าถึงอบายภูมิ แต่เพียงวรรณะอื่น ส่วนวรรณะพราหมณ์ต่อให้ ประพฤติชั่วหนักหนายังไงก็ไม่มีทางลงนรกเช่นนั้นหรอ อ่ะพราหมณ์ตัวแทนก็ตอบว่าก็ไม่เช่นนั้น พราหมณ์เนี่ยหากประพฤติชั่วก็มีโอกาสตกนรกได้เช่นกัน พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามตอบอีกว่า ผู้ประพฤติดีทางกายวาจาใจ เมื่อตายแล้วจะได้ไปสู่สวรรค์ เฉพาะแต่พวกพราหมณ์เท่านั้นเหรอ วรรณะอื่นต่อให้ประพฤติดียังไงเมื่อตายแล้วก็ไม่มีทางที่จะไปสู่สวรรค์ ได้ใช่หรือไม่ พราหมณ์ตัวแทนก็ทูลตอบว่า ก็ไม่ใช่เช่นนั้น ผู้ประพฤติดีไม่ว่าจะเป็นคนวรรณะใด เมื่อตายแล้วก็ไปสู่สวรรค์ได้เช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า เมื่อเป็นเช่นนี้จะอ้างว่าพราหมณ์ประเสริฐที่สุดได้อย่างไง แต่พราหมณ์ตัวแทนเนี่ยก็ยังคงยืนกรานว่า แม้เช่นนั้นพวกพราหมณ์ก็ยังประเสริฐที่สุด พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามว่า มีแต่พวกพราหมณ์วรรณะเดียวเท่านั้นหรือที่ สามารถเจริญพรหมวิหารสี่ได้ คนวรรณะอื่นไม่สามารถเจริญพรหมวิหารสี่ ได้เลยอย่างนั้นหรือ อ่าพราหมณ์ตัวแทนก็ตอบว่าก็ไม่ใช่เช่นนั้น คนวรรณะใดก็สามารถ ล้วน คนคนวรรณะใดก็สามารถที่จะเจริญพรหมวิหารสี่ได้ทั้งนั้น แต่ก็ยังยืนกรานเถียงเหมือนเดิมว่า พราหมณ์เนี่ยประเสริฐที่สุด อ่าพระพุทธเจ้าก็ตรัสถามอีกว่า กรณีชายหนุ่มที่มีวรรณะเป็นกษัตริย์ อยู่ร่วมกับหญิงสาวที่มีวรรณะเป็นพราหมณ์ ก็ดีหรือ กรณีที่ชายหนุ่ม ที่มีวรรณะเป็นพราหมณ์อยู่ร่วมกับหญิงสาวที่มีวรรณะเป็นกษัตริย์ก็ดี หากมีบุตร คนจะเรียกบุตรนั้นว่ากษัตริย์ก็ได้หรือพราหมณ์ก็ได้ใช่หรือไม่ พราหมณ์ตัวแทนก็ทูลรับรองว่าเป็นเช่นนั้น แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเนี่ยการตอบแบบนี้ก็เท่ากับยอมรับว่าข้ออ้างของพราหมณ์ที่ว่าวรรณะของตนมีความประเสริฐเหนือกว่าวรรณะอื่นใดเนี่ยก็ไม่ได้เป็นความจริงอย่างที่กล่าวอ้าง พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามว่าชายสองคนคนหนึ่งได้รับการฝึกอบรมและสาธยายมนต์ได้ ส่วนอีกคนหนึ่งไม่ได้รับการฝึกอบรม และสาธยายมนต์ไม่ได้ พวกพราหมณ์จะเชิญให้คนไหน บริโภคก่อนในพิธีศาสตร์ ใน ยันพิธี ในอาหารบรรณาการและในของต้อนรับ พราหมณ์ตัวแทนก็ ตอบว่าต้องเชิญคนที่ได้รับการฝึกอบรมและสาธยายมนต์ได้ให้บริโภคก่อน เพราะว่าของที่ให้แก่ผู้ที่ไม่ได้รับการฝึกอบรมและสาธยายมนต์ไม่ได้เนี่ยจะมีผลมากได้อย่างไร พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามต่อไปว่า หากชายสองคนดังกล่าว คนที่ได้รับการฝึกอบรมและสาธยายมนต์ได้ เป็นคนทุศีล ทำแต่ความชั่ว แต่คนที่ไม่ได้รับการฝึกอบรมและก็สาธยายมนต์ไม่ได้เนี่ยเป็นคนที่มีศีล มีกัลยาณธรรม ประกอบแต่กรรมดี พวกพราหมณ์จะเชิญให้คนไหนบริโภคก่อน พราหมณ์ผู้นี้ก็ทูลตอบว่า ถ้าเป็นกรณีแบบเนี้ยก็ต้องเชิญคนที่มีศีล มีกัลยาณธรรมประกอบแต่กรรมดีให้บริโภคก่อน เพราะว่าของที่ให้แก่บุคคลทุศีลทำแต่กรรมชั่วจะมีผลมากได้อย่างไร พระพุทธเจ้าจึงตรัสสรุปว่า ครั้งแรกท่านกล่าวว่าชาติกำเนิดนั้นสำคัญ ครั้นแล้วท่านก็ให้ความสำคัญกับการสาธยายมนต์ได้มากกว่า แต่สุดท้ายท่านก็ยอมรับว่าการสาธยายการสาธยายมนต์ได้นั้นไม่ได้สำคัญเท่ากับความประพฤติ หากท่านตรองดูด้วยเหตุผลอย่างเที่ยงธรรม ก็คงจะเห็นว่าการแบ่งชนชั้นวรรณะ และยกว่าวรรณะของตนประเสริฐที่สุด เป็นเพียงมายาที่ชาวโลกปั้นแต่งขึ้นเท่านั้น คนทุกคนไม่ว่าจะถูกสมมุติให้อยู่ในวรรณะใดก็ล้วนเกิดมาเป็นทุกข์ เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ และต้องเจ็บต้องตายทั้งสิ้น แทนที่จะคอยยกพวกตนและเอาเปรียบพวกอื่น ซึ่งเป็นความคิดและการกระทำที่หาคุณประโยชน์อันแท้จริงไม่ได้ หันมาแสวงหาทางดับทุกข์เพื่อพ้นจากทุกข์อย่างแท้จริง จะไม่ดีไปกว่าหรือ